สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายรูปสวน สวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ ทำยังไม่เสร็จเลย ตรงที่มันเสร็จกับเป็นตะเบิงโยเนาะ นู่นว่าจะทำไปนู่น ยังไม่เสร็จเลย หลายเวียกโพด <laughs> หลายเวียกโพดยายก็เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ สวนหย่อมของยาย ปลูกได้แล้วก็งามอยู่ อันนี้ต้นโมกนะคะ โมก โมกที่ดอกหอมๆนะคะ เพิ่นว่าดอกหอม ว่าสิเฮ็ดสวนหย่อมไปนี่ล่ะ แต่ว่าหญ้าก็เกิดเด้อค่ะ หญ้าก็ป่งนำ อืม ขึ้นดีขนาดเด้เพิ่นก็ได้ ไวขนาดลกไปบ่กี่มื้อนะคะ ก็ขึ้นมาซะทันที ถ้าทำได้หมดนี่ก็คงจะสวย อันนี้ต้นพริก ต้นหมากพริก เอามาใส่กระถางไว้ เสียดาย ลกออกจากมุมหนึ่งอีก ว่าจะทำตรงนี้ให้มันสวยๆ นี่หญ้าขึ้นอีกแล้ว หญ้าขึ้นอีกแล้วนี่ เอาต้นดาวกระจายมา มาเสียบไว้เนาะ ขอนำเขาเจ้ามาปลูกไว้ เวลามันออกดอกก็งามจบเจืออยู่ ต้นโมก สุดแถวหน้า แถวนี้ถ้า ถ้าเอาหินมาโรย ปลูกอันหลายๆให้มันครบแล้วก็จะสวยน่าดูอยู่คือกัน ยังบ่มีเวลาเฮ็ด หลายเวียกโพด ยายก็ได้ ก็รีวิวให้ดู หน่อไม้ หน่อไม้เกิด หน่อไม้เกิด หน่อ มัน มันสิเบิดหน่อแล้วล่ะ เพราะว่ามันออกหลายแล้ว โดนแล้ว หน่อไม้ใหญ่แกงหน่อเดียวก็อิ่ม กับป่องมันจักหน่อยเนาะ แซ่บ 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 อืม เหลียวไปเบิ่งหญ้าก็เขียวขจี เขียวเขียวเขียว เขียวไว้เขียวไว้ นี่ล่ะ มุมสวนหย่อมนี่ล่ะ อยากให้เบิ่งก็ได้ มุมสวนหย่อมนี่แหละ อันนี้ก็หย่อมหนึ่งอีก แต่ว่าบ่ได้ บ่ทันได้เอา หินมาโรย โอ้ย ต้นอันนี้มันคือน้อยคือจ่อยแท้ผู้ขา นี่ เนาะ อันนี้เป็น พวงชมพูเด้นี่ แต่ว่าคือน้อยคือจ่อยกะดอ มันสิได้ดอกอยู่บ่ผู้ขาเอ้ย กระดอกกระเดียแท้ <laughs> นี่ขึ้นมาพี่เอา นี่ อย่าไปเกี่ยวของเพิ่นได้ล่ะเอ้ย ไปพุ่นเจ้าไปพุ่น สิหาหม่องขึ้นให้ ได้สวยๆ เดี๋ยวจะเอาหินมาโรย เฮ็ดสวนหย่อมสวนหย่อมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน บ่ทันแล้วทันทั่ว เฮ็ดให้สวยๆก่อนเนาะ จั่งสิถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำแหน่เด้อ กดติดตามให้ยายแก้วหลายๆแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ